สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ สบายๆนะครับผม เอ่อผมแมนนะครับผมขอเอ่อยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าสู่โครงการบ้านคำมุก นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับถึงแม้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับก็ถ้า เพื่อนๆนะครับไปย้อนดูนะครับ คลิปวิดีโอนะแรกๆเลยนะครับที่ผม ได้มาอัดคลิปนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับก็เป็นระยะเวลาก็หนึ่งปีแล้ว นะครับก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ผมเองก็ มีความสุขนะครับที่อยากจะมา แบ่งปันนะครับอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็อยากจะมา ให้วิธีคิดนะให้วิธีคิด นะครับว่า จริงๆแล้วนะครับ ลองลองคิดข้อนี้ดูนะครับ คุณเป็นอย่างนี้ อยู่ หรือเปล่า นะครับ เช่น ผมไปเรียนรู้มาเนี่ยว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายในตัวของมันเลยนะครับ มันจึงทำให้มนุษย์นะครับ เอ่อเป็นทุกข์ หรือว่ามนุษย์ทุกข์ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คือตัวเขาเองน่ะ ไม่มาจูนแล้วก็ไม่มามาดู ความคิดของตัวเอง นะครับคือจิตของคุณเนี่ยหรือว่าสมองของคุณเนี่ยเวลามันคิดนะสมองเนี่ยมันจะคิดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ <laughs> เหมือนลิงเลย <laughs> นะครับฟุ้งซ่านนะ เอาตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยนะฟุ้งซ่านมากนะครับผมไปเจอเอ่อวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเอ่อออกไปไปเจอเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไปเจอคนทะเลาะกันออกไปไปเห็นอู้อะไรเนี่ยเวลาสายตาหรือว่าเวลา เอ่อรอบข้างเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยมันเยอะมากนะหมื่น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 เรื่องเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถึงหรือเปล่าบางครั้งอาจจะเกิน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่โฟกัสหรือถ้าหากว่าเราไม่มาจัดการกับตัวเราเองหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราจะต้อง เลือกข้อมูล เฉพาะข้อมูลที่มันดีเท่านั้นนะไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเป๋นะครับรวมถึงเอ่อเป้าหมายของเราด้วยนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยชัดเจนนะมันก็จะออก <laughs> นอกลู่นอกทางไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาโฟกัสนะครับ เอ่อเข้าเรื่องนะครับก็คือว่านะครับ วิธีคิดนะครับหมายถึงว่า เพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับหมายถึงตอนเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นนะ มันเริ่มที่จะดีขึ้นหมายถึงอะไรแวดล้อมสังคมทุกอย่างนะ ยกเว้นตัวเรานะนอกตัวเราเนี่ยมันดีขึ้น เอ่อเราก็จะดีดีขึ้นด้วย นะครับ แต่สถานการณ์กลับกันถ้าหากว่าสถานการณ์รอบข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บ้านเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจ อ่า เอ่อทะเลาะกับแฟนเอ่อลูก สอบไม่ได้ลูกเข้าเรียนเอ่อไม่ได้นะ คือสถานการณ์แบบเนี้ย อืม พ่อแม่ไม่สบายหรือหรืออะไรแบบเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยนะ เราก็จะกลายเป็นว่าทุกข์ อืม ทุกข์ไปด้วย นั่นหมายถึงว่า เรานะครับไม่มีทางที่จะ เป็นไปตามที่เราคิดได้เลย เพราะถ้าหากว่าเรา ไม่มา นิ่งนิ่งในในในสมองของเราว่า เราจะ เลือกแบบไหนกันแน่ไม่ผิดนะครับถ้าหากคุณจะคิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วแน่นอนคุณก็ต้อง happy นะ happy แล้วก็ดีใจด้วย แต่ว่าถ้าถ้าสถานการณ์มันแย่ลง นะหมายถึงว่าแวดล้อมนะสถานการณ์มันแย่ลงสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยภาพรวมเนี่ยของประเทศเนี่ยมันแย่ลงคุณก็ต้องแย่ตามก็ไม่ผิดมันถูกทั้งสองข้อนะ แต่ถ้าจะดีขนาดไหน นะครับ ทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณดีตลอด นะครับ คุณจะดีตลอด คุณจะมีความสุขตลอด นะครับด้วยอะไรด้วยวิธีคิดของคุณเอง ด้วยวิธี รู้ตื่นรู้ตลอดรู้เนื้อรู้ตัวว่า เรากำลัง เจอปัญหาแบบไหนอยู่เรากำลังคิดอะไรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ผิดนะครับท่านจะ เป๋ไปตามสถานการณ์เออดีก็ไป ไม่ดีฝั่งท่านนี้ก็